สวัสดีครับสำหรับรถ Honda City สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องกลิ่นควัน เข้ารถนะครับ หรือกลิ่นจากภายนอกเข้าในรถนะฮะ ซึ่งมันเป็น ปุ่มตรงนี้นะฮะที่จะเป็นการเปิดให้อากาศจากภายนอกไหลเวียนเข้ามาในรถนะฮะ แล้วก็ถ้าปิดตรงนี้ก็คือให้อากาศหมุนเวียนอยู่ในภายในรถนะครับ แต่ถ้าใคร ตรวจสาเหตุอย่างอื่นแล้วไม่พบนะฮะ แล้วก็ อาจจะเป็นจากสาเหตุที่ สปริงตัวนี้มันล้านะครับ อาจจะทำให้กลิ่นภายนอกเข้ามาในรถได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า สาเหตุมันจะเกิดจากตรงไหนนะครับ ช่องแอร์จากภายนอกนะฮะที่ ให้อากาศหมุนเวียนจากภายนอกเข้ามาในรถนะฮะก็จะอยู่จาก ตรงนี้นะครับ เมื่อเราแกะมาแล้วนะฮะก็จะอยู่ เราก็จะสังเกตเห็น ตรงนี้นะฮะช่องช่องลมตรงนี้ นะเดี๋ยวผมจะ เปิดไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะลองเปิดปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้คือการการเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามานะฮะ อันนี้คือ มันก็จะเปิดช่องลมจากภายนอกนะฮะแล้วก็จะปิดช่องลมภายในนะฮะ อันนี้คือปิดนะครับ แต่ว่าของผมนี่มันปิดไม่สนิทนะครับ มันจะ มีช่องให้ลมจากภายนอกเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองหาวิธีการปิดให้ให้มันปิดสนิทกันดูนะครับ อ่ะเราก็ถอดตัวกรองกรองแอร์ออกมาก่อนนะครับ ดูแล้วกรองแอร์ผมเพิ่งเปลี่ยนนะฮะแต่ว่าแก้ปัญหา ควันเข้ารถไม่ได้นะฮะก็เลยมาเจอสาเหตุนี้นะครับ เนี่ยฮะระยะมันโยกได้นะครับ ปิดไม่สนิทนะครับ ตัวกลไกสปริงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ กลไกปิดเปิดนะครับ พอมาดันตัวนี้ก็ มันก็แน่นดีนะฮะ แต่ตรงนี้มันก็ยังหลวมอยู่นะฮะ มีช่อง มีช่อง ช่องให้ลมจากภายนอกเข้ามานะฮะ ถ้าเกิดว่า ใคร ขี้เกียจให้มัน จะอุดให้มันไม่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นก็ก็สกอตเทปมาปิดเลยนะฮะ ปิดตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันกับมันแล้วนะครับ ผมได้วิธีมาแล้วนะครับ คือใช้กระดาษแข็งนะฮะ เอาติดกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดันมันเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันไป ดันกับตัวนี้ให้ชิด ชิดเข้ากับรูปิดมันนะครับ ต้องต้องใช้กระดาษที่มันแข็งๆหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นกระดาษลัง มันจะหักนะฮะ แต่ถ้าอันนี้มันจะไม่หัก มันก็จะ แข็ง แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ สำหรับใครที่จะอุดรูหนูข้างนอก ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่อุดรูหนูนะครับ เพราะมันแกะยากนะครับ <laughs> ก็ลองจะใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับ ใช้กาว สาม เอ็ม ติดเข้าไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งติดกระดาษเข้าไปนะครับ ต้องต่อกระดาษยัดเข้าไปก่อน ต่อกระดาษเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ แล้วค่อยไปติดข้างในนะครับ ถ้าติดข้างนอกจะเข้าไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ด้านสุดไปเรียบร้อยนะครับ ปิดสนิทแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ทดลองขับนะครับ เดี๋ยวจะมา พูดให้ฟังนะครับผม ครับ หลังจากที่ทดลองขับมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กลิ่นไม่เข้าแล้วนะครับ ควันไม่เข้า ใช่ไหมครับ นี่นะครับ รูหนูมันอยู่ข้างในนี้นะฮะ ถ้าจะถอดก็ต้องถอดทั้งชิ้นตรงนี้นะครับ เราก็ต้องอุดตัวนี้ก็จะใช้การอากาศภายนอกไม่ได้นะครับ แต่ตรงนั้นถ้าเราติด ตั้งตัวเมื่อกี้เข้าไปก็พยายามอย่าเปิดมันนะครับ เดี๋ยวกระดาษมันจะหักเอานะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ